สวัสดีค่ะทุกคน ในช่วงที่ร่างกายป่วย แต่จิตใจสดใส สรรหาพลังบวกให้ตัวเอง และนำมาแชร์ให้เพื่อนๆ ทุกคนด้วยค่ะ ถึงทุกคนนะคะ ที่กำลังเข้ามาฟัง เข้ามาเยี่ยมเยียนช่องนี้นะคะ ไม่มีอะไรต้องกังวล ทุกอย่างจะผ่านไปด้วยดี เรื่องที่ทำให้คุณเป็นทุกข์ใจในตอนนี้ ถึงจุดหนึ่งก็จะเป็นอดีต คุณทำเต็มที่แล้ว ไม่มีอะไรต้องเสียใจหรือเสียดาย จงมีความสุขกับชีวิต มองโลกในแง่ดีไว้ จักรวาลจะดึงดูดสิ่งดีๆเข้ามาให้คุณค่ะ ความสุขของชีวิตที่ง่ายที่สุด เกิดขึ้นจากการเห็นคุณค่าในสิ่งที่มี ยินดีในตัวตนของเราเอง เรื่องที่แล้วไปแล้ว จงปล่อยให้ผ่านไป อย่าเก็บมาทุกข์ใจในวันนี้ ทุกสิ่งที่เกิดขึ้นเป็นบทเรียน ไม่ว่าเราจะชอบมันหรือไม่ แต่เราจะเรียนรู้และเป็นคนที่ดีขึ้นจากมันได้เสมอ เปลี่ยนเพื่อตัวเอง การเปลี่ยนแปลงที่ดีที่สุด ไม่ใช่การเปลี่ยนเพื่อใคร แต่เป็นการเปลี่ยนเพื่อตัวเราเอง ชีวิตคือการเลือก เลือกว่าวันนี้จะใช้ชีวิตตามเป้าหมายของตัวเอง หรือตามขี้ปากคนอื่น เลือกว่าจะทำงานแบบพอกิน หรือเหลือเฟือ เลือกว่าจะเพ้อฝัน หรือจะทำให้เป็นจริง ทุกความสำเร็จ หรือความล้มเหลว ไม่ได้เกิดจากชะตาฟ้าลิขิต แต่ล้วนเป็นผลพลอยได้ จากสิ่งที่คุณเลือกเองทั้งนั้น สิ่งที่ทำนายอนาคตได้แม่นยำที่สุด ไม่ใช่หมอดู แต่คือพฤติกรรมของคุณในปัจจุบันต่างหาก อนาคตการเงินคุณจะเป็นยังไง ให้ดูที่การใช้จ่ายในวันนี้ อนาคตสุขภาพคุณจะเป็นยังไง ให้ดูอาหารที่คุณกินในแต่ละวัน อนาคตความสัมพันธ์จะเป็นยังไง ให้ดูสิ่งที่คุณปฏิบัติกับคนรอบข้างในวันนี้ จำเอาไว้ว่า หมอดูที่แม่นยำที่สุดคือพฤติกรรมของคุณเอง ถ้าอยากสำเร็จ คุณต้องรู้จักเลือกทำ เฉพาะสิ่งที่สำคัญจริงๆ ตัดการกระทำทุกอย่างที่ไม่จำเป็นออกไป เพราะคนส่วนใหญ่ใช้เวลา เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของวัน ไปกับเรื่องไม่สำคัญกับชีวิตสักอย่างเลย ถ้ายังทำตัวแบบกลางๆ คุณก็จะได้ผลลัพธ์แบบกลางๆ มันไม่มีทางเลยที่คุณจะทำอะไรกลางๆ แล้วจะได้มากกว่าคนทั่วไป ฉะนั้นคุณต้องเสียสละให้มากกว่า ทุ่มเทมากกว่า พยายามมากกว่า และฝึกฝนให้มากกว่า คุณจึงจะได้ผลลัพธ์ที่มากกว่าค่าเฉลี่ยของคนทั่วไป จริงอยู่ ลำบากวันนี้ สบายวันหน้า แต่ถ้าสบายวันนี้ ก็สบายวันนี้ แต่ความสบายที่ว่ามันได้แค่ชั่วคราวเท่านั้น คุณนอนดูซีรีส์วันนี้ พรุ่งนี้ก็ต้องไปทำงาน คุณไปปาร์ตี้วันนี้ วันจันทร์ก็ต้องไปทำงาน คุณจ่ายเงินฟุ่มเฟือยเพื่อซื้อความสุข ถึงสิ้นเดือนแล้วก็ต้องเครียด เพราะเงินไม่พอใช้ แต่ถ้าคุณเอาเวลาเหล่านั้น มาอดทนเพื่อสร้างธุรกิจอย่างมีวินัย แม้ความสบายจะไม่ได้มาในวันนี้ แต่เมื่อมันมาถึงคุณจะสบายไปตลอดชีวิต การใช้ชีวิตแบบไม่มีแผน คือการวางแผนแล้ว ว่าคุณจะใช้ชีวิตแบบตามมีตามเกิด ดังนั้นจงจริงจังกับการวางแผนชีวิต ทั้งแผนการเงิน การงาน สุขภาพ และครอบครัว ก่อนที่ทุกอย่างจะเกินเยียวยาจนแก้ไขอะไรไม่ทัน สุดท้ายนะคะ อยากจะฝากไว้ว่า อย่าใช้เวลากับคนแบบนี้ คนที่คิดลบตลอดเวลา คนที่พูดถึงคนอื่นในแง่ลบเสมอ คนที่โกรธเป็นประจำ คนที่ไม่ซื่อสัตย์กับความสัมพันธ์ คนที่ใจร้ายกับคนรอบข้าง รักษาพลังบวกด้วยการเลือกคบกับคนที่มีพลังบวก เพราะผู้คนในชีวิตคือสิ่งแวดล้อมที่สำคัญมากที่สุด สวัสดีค่ะ